สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาหมู่เจ้ามาเที่ยวชมดอกไม้สวยๆ นำสวน หลากหลายสีเด้อพี่น้อง งามคัก มีหลายสีหลายแบบ เป็นดอกไม้น้อยๆ น้อยๆ เกิดมานำสนามหญ้า สวย บรรยากาศดี หน้าร้อน ดอกไม้สวยๆ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง วันหยุดพี่น้อง ออกมาย่างหาเล่น ออกกำลังกายไปในโต ย่างหาผักอยู่เด้อจ้ะ แต่มันร้อนแล้วผักมันก็แก่ ผักเสี้ยนมันแก่ มันบ่มีให้เก็บ ผักสะเดามีอยู่แต่บ่ได้เก็บดอกจ้ะ ก็เลยออกมาย่างเล่น ย่างเล่น ปั่นจักรยานเล่น ต้นไม้ก็เขียวขจี งามอะพี่น้อง ดอกน้อยๆ อะ เฮ็ดให้สนามหญ้ามีสีสันนะ เบิ่งแหน่ งามขนาด อากาศก็สิอยู่ประมาณ 18 19 20 องศาเป็นบางหม่องพี่น้อง ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้งามๆ ให้หมู่เจ้าเบิ่ง งามอยู่เด้อ สวนนี้ข้อยมาดูพี่น้อง สวนหม่องเก่าละวะ เผอิญมาย่างเล่น มาขี่ปั่นจักรยานเล่น ก็เลยมาถ่ายรูปดอกไม้ เห็นดอกน้อยๆ จั่งซี้งาม ถ่ายใกล้ๆ มันก็งามเด้อพี่น้องเด้อ จักสิเฮ็ดวิดีโอหยังให้หมู่เจ้าเบิ่งดอกเว้ย <laughs> แต่ก็เงียบหลายมื้อแล้วเนาะ นี่ละ เอาบรรยากาศดอกไม้ ดอกไม้มาให้หมู่เจ้าเบิ่งคลายเครียดแหน่ ชมสวนก็มาพ้อเต่าทองน้อยๆ พี่น้อง เห็นบ่ เจ้าเห็นมันบ่ ยังเห็นมันเลยนะ ตาฮักอะ เต่าทองพี่น้อง มานั่งเล่นตากแดด ก็ถ่ายรูปเต่าทองน้อยๆ ให้เจ้าเบิ่ง ตาฮักดี สีสวย เดี๋ยวสิไปย่างถ่ายรูปบรรยากาศวิวให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ขอถ่ายรูปเต่าทองหน่อยก่อน ไต่นำดอกไม้ เอ้า บินละ เขียวขจีไปหมด แนมไปทางใดก็ อันนี้บ่ถึงกับฮ้อนแฮงนะพ่อเนี่ย ประมาณ 18-20 องศา มันก็เลยเป็น อากาศมันกำลังดีดอก แต่ข่อยก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ดอกหวาหน่อยๆ แต่บ้านนี้เขาก็สิฮ้อนเนาะ สิมีน้ำพุหม่องนี้ ข่อยก็ถ่ายหม่องนี้อยู่สองสามรอบนั่นล่ะวะ ก็เลยมานั่งเล่น นี่ก็สิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ แต่สิกลับก่อนดอกวะ เขาก็สิเตะบอลเล่นอยู่แถวนี้ก่อน แต่ข่อยน่ะสิกลับก่อนดอก ไป พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง